ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมากค่ะก็ตอนนี้เราก็มาตัดขาเห็ดกันนะคะวันนี้เมื่อเช้า,ชานี้ไปหาเห็ดสองไฟฉายหากันค่ะไปตังแต่ตีห้า Noi separati, uh, piccolo e grandi. Io prendo quelli buoni. Quelli senza vermi, senza niente li metto qua. Ok, Adesso uh -huh. qua. Quelli che hanno i vermi li sto mettendo. Mettili lì nella tua cassetta. Ok, va bene. Perché saranno quelli che... Tu mi... tu me. Ah, è che buono. li mangiati li metti via lo stesso o li secchi secchi così sì sì okay, uh, io ดอกใหญ่ๆแบบนี้เราเอามาหั่นตากแดดนะคะหั่นตากแดดพอตากแดดใสร็จแล้วกิ่นเขาจะหอมไป็นสองเท่านะคะคนเยอะมากค่ะวันนี้วันอาทิตย์ขาสวยมากเลย Non è una volta che sono secchi bisogna metterli sotto vuoto. È troppo coccolante e spacca tutto. Lice. Messo dentro bottiglie. Come? Bottiglie cicane tutto. Se, non Se li metti sotto vuoto, quando poi li usi. l'ho tagliato ti ha tirato dentro la testa l'unni è carino เลโล่อะดูว่าไหนทัวรไปเซล์ลุติมาล่ติโคลี่เพน <laughs> นาลีน่าลีนา <laughs> ดีน่าลห,หน่ง ดอกนะคะโอ้ตอนแรกนึกว่าไม่มีหนอนพอพาแล้วมีหนอนนิดหน่อยค่ะว่าจะเส้นเปิดดูประเชิญมามาตีนะ โอ้โหดอกนี้สวยค่ะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะอันที่มีที่มีหนอนนะคะเราก็จะหั่นเป็นชินช้นๆตักแดดน,นะคะโอ้โหนี่ค่ะขาวจุ๊ต้องมอเลอยมาชมวนินไปกันเถอะเรียนรเมตตาเมตตาดีกว่าตุลย์ที่ é tudo a красиво а где мы sento venire su? sembrava anche a me che venisse su uh -huh,

เขาฝึกเช่นเดียวกับวีรูคอนตินอรไฟล์ก็เหมดทังอยู่ข้างในกกลังินเนียว ดอกใหญ่แบบนี้เราเอามาตากแดดนะคะตากแดดเก็บไว้ทำอาหารประเภทเริซอตโตหรือ,อ,อซุปหมูป่ากับเห็ดนะคะอร่อยค่ะพอตากแห้งแล้วเนี่ยกิ่นเขาจะหอมนะคะหอมหอมหอมมากกว่าเห็ดสดค่ะ Oggi la moglie di Francesco cosa ti diceva dell'operazione? Mi l'hai detto tu? Sì mm. Ok? Ma oh, così, perché lo sapeva e dico muore, soffi naso tutti c'è ต้อนไม่กิเจเลยพสอตป้นี่เี่ัต้องต่เดวไมีคน,น,นบอกว่าช่องฟีกมันเต็มแล้ว Però c'è un congelatore a pozzetto, Daniele. Come compriamo uno di quelli lì verticali? No, se si da combo comparso compa e messo dentro casa di là. Finito. Però, Giusto angolo lì dentro casa. Ne prendiamo uno in verticale? Cos'è verticale? E quelli in piedi? Ho sempre pozzetti.

Cosa fai? Com'è bello? Sì. Non mi um, lascio dire. ตะวันขออนุญาตไปตัดขาเหตุก่อนนะคะพอดีมันเยอะมากคะ่ะถ้าอาัดคลิปเนี่ยคงจะเป็นชั่วโมงนะคะยังไงก็เออตะวันขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะวันด้วยนะคะตะวันอินอิตาลีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย